ขอเจริญพรคุยกับคุณครูว่าทุกครั้งที่เราอธิษฐานใจขอให้ได้เจอคนดีขอให้ได้เจอสิ่งที่ดีๆทุกครั้งที่อธิษฐานใจต้องเป็นไปร่วมกันกับการฝึกใจ ฝึกใจว่าเวลาเรามองใคร เวลาเรามองแล้วเห็นเขาไม่ดีเลย เห็นแล้วไม่ชัดเลยเป็นไปได้มากทีเดียวที่กระจกใจของเรามีความไม่ใส ทัศนวิสัยมียางเหนียวติดอยู่นั่นก็คือความริษยาบ้างความชิงชังบ้างเห็นเขาดีเกินหน้าไม่ได้บ้าง ดังนั้นการที่จะเจอคนดีในชาตินี้จะเห็นคนอื่นได้ใสเห็นคนอื่นได้สวย คงจะต้องเป็นวิธีในการที่จะเลือกมองเฉพาะส่วนที่ดีของเขาคนที่จะดี 100% คงจะไม่สามารถจะเจอได้แน่นอนในชาตินี้ ดังนั้น การที่เรา ได้เช็ดกระจกใจให้สะอาด ทำทัศนวิสัยของเราในการมองคนอื่นให้ชัดๆถือว่าเราจะได้เจอคนดีในชาตินี้โดยที่ไม่ต้องรอคำอธิษฐานให้ดลบันดาลเจอคนดีในชาติไหน จะถือว่าเราเป็นชาวพุทธที่ถูกต้องที่สุดด้วยการฝึกตัวเอง โดยการลดในสิ่งที่จะมาทำให้การมองคนอื่น จะไม่มีทางได้เจอคนดีเลยถ้ารอสิ่งใดที่ดลบันดาล แต่ถ้าเลือกที่จะ ลดสิ่งที่เป็นมลภาวะของการมองออกได้มากที่สุด ขอเราทุกท่านได้เจอคนดีที่ดีที่สุดในวันนี้ด้วยการมองของเราเจริญพร